เลย ทำแบบนี้เลยค่ะ โถชักโครกของเรานะคะ หอมสะอาดหมดจดจ้า ไม่ต้องขัดห้องน้ำบ่อยนะคะ แก้ปัญหานะคะ โถหรือชักโครกในห้องน้ำของเรานะคะ ที่เราถ่ายหนักถ่ายเบานะเห็นมากค่ะแม่ก้อย ด้วยการใส่ขวดพลาสติกลงไปใส่ขวดพลาสติกค่ะ ลงไปในโถชักโครกของเรานะคะ ใส่ลงไปยังไงนะคะ จะทำให้โถชักโครกของเรานะคะ มีกลิ่นหอมสะอาดค่ะเพื่อนๆจ๋าเรียกง่ายๆว่า ไม่ต้องขัดห้องน้ำนะคะ เป็นปีห้องน้ำของเราโถชักโครกของเรานะ ก็ยังหอมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะแล้วก็คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านค่ะ เพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะวันนี้นะคะแม่ก้อยแบบ เหม็นมากๆค่ะ เหม็นกลิ่นจากในห้องน้ำค่ะกลิ่นจากโถชักโครกของเรานะคะ ที่เราถ่ายหนักถ่ายเบานะมีกลิ่นมากแล้วแม่ก้อยก็ไปสังเกตนะคะ โอ้คราบนี่เหลืองค่ะ ฝังอยู่ที่คอหานนะคะ แบบ ขัดยังไงก็ไม่ออกค่ะ ปัญหาเรื่องห้องน้ำหมดไปค่ะ โถชักโครกมีกลิ่นค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบาเนาะ โอ้โห ส่งกลิ่นเหม็นเลยค่ะ แก้ไขปัญหาง่ายๆด้วยการใส่ขวดพลาสติกค่ะ ลงไปในโถส้วมเนี่ยค่ะ ขวดพลาสติกลงมานะคะเพื่อนๆนี่ ขวดเล็กๆประมาณแค่นี้นะคะ เราเตรียมตัดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ไม่ต้องทนอยู่กับกลิ่นเหม็นๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหาที่เจาะนะคะ เจาะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า ประมาณอย่างนี้นะคะ แม่ก้อยใช้เข็มอย่างนี้นะ เข็มใหญ่นะคะ เพื่อนๆมีอะไรคะเขาเรียกว่าหัวแร้งนะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เจาะประมาณสองแถวนะคะ สลับไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ รับง่ายๆนะคะ ห้องน้ำหอม เวลาตอนถ่ายนะคะ ก็แบบไม่ต้องทนเหม็นค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับจากขวดเลยค่ะ ขวดพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆ อันดับต่อไปเลยค่ะ สบู่มาเลยค่ะเพื่อนๆ เลือกที่สบู่หอมๆได้หมดเลยค่ะนี่ นะมันก็ดม หอมหอม <laughs> หอมจริงหอมอ่ะแล้วเราก็ ตัดสบู่ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ จะตัดหรือจะหั่นนะคะ ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นสบู่สูตรที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียก็จะดีมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เตรียมขวดมาเลยค่ะเพื่อนๆ ก้อนใหญ่ๆก็หยิบใส่ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะแล้วเราก็หากระดาษค่ะ มาทำเป็นกรวยใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ ขวดพร้อมกรวยพร้อมนะคะ ที่ใส่เลยค่ะ โอเคค่ะ เราใส่สบู่ไปในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆต่อไปค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะ มีน้ำสะอาดอยู่แล้วเนาะใส่น้ำสะอาดลงไปได้เลยนะคะพิเศษมากๆนะคะ ต้องการกำจัดคราบที่ฝังลึกอยู่ในโถชักโครกของเรานะคะท่านไหนมีน้ำส้มสายชูนะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะแม่ก้อยจะใส่ทั้งสองอย่างเลยนะว่าน้ำส้มสายชูนี่กำจัดกลิ่นได้ดีมากๆค่ะ นี่แม่ก้อยใส่น้ำส้มสายชูนะ เพื่อนๆมีน้ำสะอาดก็ใส่น้ำสะอาดได้นะคะ ลงไปเลย กำจัดกลิ่นได้ดีมากๆค่ะฝังแน่นฝังลึกก็ออกค่ะเพื่อนๆจ๋าเรียกว่าเพื่อนๆไม่ต้องขัดห้องน้ำบ่อยนะ ห้องน้ำก็ขาวสะอาดหมดจดค่ารับแขกได้ค่ะอ่ะ หนูมีน้ำสะอาดธรรมดาค่ะแม่ก้อยใช้ได้เช่นกันนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่สำคัญมากๆค่ะกำจัดแบคทีเรีย นี่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยยาพาราเลยนะคะ ใส่ไปสองเม็ดค่ะเพื่อนๆลงไปเลย ใส่ยาพาราลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขย่าเลย เสร็จแล้วค่ะ ขวดขจัดกลิ่นนะคะขจัดคราบสกปรกนะคะ ในโถชักโครกของเราค่ะ โอ้ ไปไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ ไม่ต้องทนอยู่กับกลิ่นเหม็นๆนะคะ ในโถส้วมของเรานะคะเพื่อนจ๋าไม่ว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบาเนาะกำจัดคราบกำจัดกลิ่นง่ายๆค่ะอันดับแรกเนาะเรามาทำความสะอาดนะคะ โถชักโครกของเราก่อนเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นแฟบค่ะเพื่อนๆค่ะท่านไหนนะคะมีเบกกิ้งโซดานะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลยจัดคราบค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆห้องน้ำนี่ไม่สะอาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยโถ ชักโครกของเราค่ะมีกลิ่นไม่ได้เลยเรียกว่าส่งกลิ่นนี่ไปทั้งบ้านเลยค่ะขอบนะคะขอบเนี่ย ขอบ ขอบเน้นๆค่ะใช้แปรงค่ะแปรงนี่เข้าขอบอย่างนี้เลย ต่อจากนี้นะคะเราก็ทิ้งไว้นะคะสามหรือห้านาทีนะคะก็กดชักโครกล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะโอเคค่ะแล้วเราก็กดชักโครกได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราขัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มีผงซักฟอกก็ช่วยได้ค่ะเพื่อนๆหอมด้วยสะอาดด้วย โอ้ สะอาดเลยอะ เราขัดโถชักโครกนะคะโถส้วมเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะนำขวดนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆจ๋าขวดนี้เลยนี่ ใส่ขวดพลาสติกค่ะ ลงไปในโถส้วมจ้า แก้ได้ทุกปัญหาเลยค่ะเพื่อนๆมาใส่ตรงไหนคะแม่ก้อยขามาใส่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆใส่ไป นี้เลยนะคะด้านนี้เลยนะคะเพื่อนๆลงไปค่ะ นี่นะคะนี่ง่ายๆแค่นี้เองค่ะดับกลิ่นเหม็นๆนะคะในโถส้วมโถชักโครกของเราค่ะเพื่อนๆด้านด้านข้างๆนะคะเพื่อนๆอยากให้หอมทั้งหมดค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมออกมาค่ะ ทั่วเลย โอเคแล้วเราก็ใส่ไว้ด้านนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยจะพุ่งออกมาอย่างนี้เลยค่ะน้ำเนี่ย น้ำสบู่ น้ำยาพาราของเราออกค่ะเพื่อนๆใส่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ไปด้านข้างอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ขวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดครอบให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อนใช้หมดนะคะก็สามารถนะคะเติมสบู่เติมยาพาราลงไปได้เลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็กดชักโครกได้เลยค่ะ โอ้หอมเลยอะเพื่อน ว้าวแก้ปัญหานะคะ ชักโครกของเราเหม็นค่ะคราบฝังแน่นลึกนะคะขัดยังไงไม่ออกสักที แค่ใส่ขวดพลาสติกลงไปในโถส้วมจ้าโถส้วมของเรานะคะก็จะสะอาดค่ะไร้กลิ่นขจัดคราบสกปรกนะคะที่ฝังแน่นขัดไม่ออกสักทีนะคะทำแบบนี้เลยจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ไม่ต้องทนให้ห้องน้ำของเรานะคะ เหม็นนะคะ โถชักโครกค่ะแม่ก้อยค่ะ มีคราบฝังลึกขัดง่าย ๆ ด้วยสูตรนี้เลยนะคะ ห้องน้ำไม่หอมก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ โถชักโครกของเราหอมเลยค่ะ ไม่ต้องขัดห้องน้ำเป็นปีก็อยู่ได้จ้า บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะ